แม่นมาก เอาให้รวย คนเมืองนักรบ ใบเขียว คู่โต๊ดบน งวด หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ คู่โต๊ดบนงวดนี้แอดให้ สอง ตัว แปดศูนย์ กับ แปดหนึ่ง เลขลับเฉพาะกองสลาก สอง ตัวมี สองสี่ สองห้า หกสอง หกสาม แปดหก และ แปดเจ็ด ครับ ใบเขียวสูตรใหม่ สอง ตัวงวดนี้แอดให้ เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์สาม และ ศูนย์ห้า คนไทยบ้านแอดเห็น สอง ฉบับ เลยเอามาให้ชมกันครับ ฉบับแรก สาม ตัวมี ศูนย์สามเจ็ด กับ เจ็ดสามห้า สอง ตัวมี สามเจ็ด ศูนย์สาม สามห้า ศูนย์เจ็ด และ หนึ่งสาม ฉบับที่สอง สาม ตัวมี เก้าศูนย์แปด กับ เก้าศูนย์ห้า สอง ตัวมี ศูนย์แปด ศูนย์ห้า แปดสาม ห้าแปด และ สองแปด ครับ ต่อมาครับของแอดแมงปอ สามตัวบนงวดนี้แอดให้ สี่หกเก้า สามเก้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด หกเก้าสาม และ สี่ศูนย์สาม แอดให้เน้นๆ สี่หกเก้า สามเก้าเจ็ด สามเจ็ดแปด และ แปดห้าเจ็ด สองตัวบนล่างแอดให้ หกเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดแปด เก้าสาม ศูนย์สาม ห้าเจ็ด สามเจ็ด และ เก้าแปด สองตัวแอดให้เน้นๆ หกเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดแปด ห้าเจ็ด และ สามเจ็ด ครับ คนเมืองนักรบ ครบบนงวดนี้แอดให้ สี่เก้าศูนย์ห้าแปด สามตัว สองตัวจับคู่ได้ สี่ศูนย์ห้า สี่เก้าแปด สี่เก้าห้า สี่เก้าศูนย์ ศูนย์ห้าแปด เก้าห้าแปด เก้าศูนย์ห้า สี่ห้าแปด สี่ศูนย์แปด และ เก้าศูนย์แปด สองตัวมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด เก้าศูนย์ และ ห้าแปด ครับ แล้วก็ ศูนย์ห้า เก้าห้า เก้าแปด และ ศูนย์แปด ต่อมาครับ ของแม่นมาก งวดนี้แอดให้วิ่งเจ็ด สองตัวมีสามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด และเจ็ดแปด เม็ดเดียวหวยกำแพงเพชร สามตัวแอดให้หนึ่งเจ็ดเก้ากับเก้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวแอดให้เจ็ดเก้าและเจ็ดหนึ่ง คนชี้โชคงวดนี้ให้วิ่งบนสามกับห้าเน้นสาม บนสองตัวให้วิ่งศูนย์กับห้า ล่างเน้นวิ่งศูนย์ สามตัวบนมีเจ็ดสามหนึ่งกับเก้าสามแปด สองตัวบนมีสามหนึ่ง สามห้า และสามแปด สองตัวล่างแอดให้ศูนย์สาม ห้าสาม ศูนย์หก และห้าหก เอาให้รวยงวดนี้สองตัวให้หกหนึ่ง หกสอง หกแปด หกเก้า หกหก เน้นหนักๆ หกหก ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปปลาทูหัวเด็ดก็จบลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ